ก็สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็ โรงเรียนผมนะฮะจะไปเข้าค่ายลูกเสือกันนะครับที่ ค่ายลูกเสือมวกเหล็กแคมปิ้งจังหวัดสระบุรีนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ด้านบนนะครับ อ่าแล้วก็ด้านล่างนะครับก็ เป็น เจ้าพวกเด็กๆนะครับกำลัง รอเพื่อที่จะไป เข้าค่ายกันอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะลงทะเบียนแล้ว แต่เราลงไปหาเด็กๆด้านล่างดีกว่านะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราลงกันไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างนะฮะอยู่กับเด็กๆด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปค่ายมวกเหล็กกันนะฮะวันนี้ อ่าตอนนี้ครูเขาเรียกแถวขึ้นตามบัสกันอยู่นะฮะเนี่ย
ตกลงได้กล้องยัง
ได้แล้วครับ
ตอนนี้ครับกำลังเรียงบัสอยู่นะครับผมอ่าผมผู้กำกับนะครับอ่าผู้อำนวยการฝึกครับคุณครูบอยนะครับตอนนี้กำลังเรียกรถตามบัสอยู่นะครับเรามีสิบเอ็ดคันนะครับผมเดี๋ยวขอทำงานก่อน
เอาละครับตอนนี้เด็กๆนะครับก็ทยอย ขึ้นรถกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราให้เด็กๆไปขึ้นรถกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะตามขึ้นรถกันไปด้วยนะฮะโอเคครับครับ นี่ครับคือไอ้พวกนี้ที่เป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมของผมในบัสวันนี้นะฮะวันนี้ ไปไปไป โอเคตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศเด็กๆนะครับที่อยู่บนรถ เพลงไม่สัมพันธ์กันเลยนะกับการนอน เอาละครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงสลับใกล้ถึงค่ายแล้วเนาะ ตอนนี้ใกล้ถึงค่ายแล้ว นี่เรามาริมภูเขากันเลยนะฮะ ก็ที่ค่ายนี้นะครับ ระหว่างทางครับแถวสระบุรีนี่เราจะพบเห็นตามทางเลยได้เลยก็คือ ตามทางเลยได้เลยก็คือเขาจะขายสิ่งที่เรียกว่าน้องวัวนะครับ เนี่ยกำลังเข็นไปขายเลยครับ น้องวัวคืออะไรนะน้องวัวก็คือลกของวัวนั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาไปทำเมนูอะไรเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ค่ายนะฮะบ๊ายบายครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่มาพร้อมกับเจ้าพวกนี้นะฮะเด็กๆเรามาถึงแล้วที่ ค่ายมวกเหล็กแคมปิ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรวมตัวเข้าแถวทำกิจกรรม ตาม step ที่ได้วางเอาไว้นะฮะ อ่าตอนนี้นะฮะ เด็กๆก็กำลังจะ ไปรวมกองด้านหลังนะครับ กำลังจะไปรวมกองอยู่ด้านหลังนะครับนี่กำลังเดินไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเด็กๆก็จะ เลิกกองแล้วไปกินข้าวนะครับ อ่าเด็กๆจะไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวครูก็จะไป กินข้าวด้วยนะครับ อ่าเราเดินดูไปพร้อมบรรยากาศ ของค่ายเนี่ย โอเคครับระหว่างเดินทางไกลนะครับที่นี่นะครับของค่าย ลูกเสือมวกเหล็กแคมปิ้งนะครับก็จะมีไฮไลท์อยู่หนึ่งจุดนะครับก็คือตรงนี้เลยนะฮะนี่ครับ ที่นี่มีน้ำตกด้วยนะฮะดูนะครับ โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เดินมาขึ้นหน้าค่ายแล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า นะฮะ ตรงนี้ ร้อนมากๆเลยนะฮะ อันนี้เด็กๆชุดแรกที่เดินกลับไปนะครับ ก็เดินวนรอบกลับมาแล้วนะฮะ บรรยากาศมันดีนะ แต่แดดมันร้อนมากเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กลับมาอีกกลุ่มแล้ว อ่า ตอนนี้ ก็ อยู่ตามฐานนะ นี่เช็ค เอาละครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ และกดปุ่ม Subscribe กับช่อง Lekker 32 นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากลูกเมียข้าด้วย